อย่างที่ทุกท่านทราบเป็นอย่างดีนะคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด นี้ เริ่มมีกลิ่นสงครามรอบที่สอง รุนแรงมากขึ้นค่ะ โดยสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ เห็นจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนรถถังแล้วก็ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาประชิดชายแดนค่ะ รวมถึงสั่งอพยพชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ โดยล่าสุดเนี่ยทางด้านของผู้ใช้เพจ Facebook นะคะ จ่าไอซ์ทับฟ้าค่ะ เขาเป็นอดีตทหารอากาศนะคะ ออกมาโพสต์ภาพแล้วก็คลิปค่ะ เป็นนาทีที่กองกำลังทหารของกัมพูชาจำนวนมากเข้ามารื้อรั้วลวดหนามของไทยที่วางเอาไว้ในป่า เพื่อป้องกันไม่ให้ทหารเขมรเนี่ยแอบลอบเข้ามาลาดตระเวนในฝั่งไทยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าการรื้อรั้วลวดหนามในครั้งนี้นะคะ มันน่าจะมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างค่ะ ซึ่งอาจจะหมายถึงการเคลียร์ทางให้โล่งหรือเปล่า เพื่อให้กองกำลังของตัวเองเนี่ยสามารถบุกเข้าประชิดได้ง่ายขึ้น ไปดูคลิปกันสักนิดดีกว่าค่ะ
អញបានទៅថយក្រោយទៅក្រោយ មើលមើលតែឡើងមកនេះ។
ต่อมาค่ะทางด้านของ Army Military Force นะคะ เพจนี้เขาก็ออกมาเปิดเผยคลิปค่ะ แล้วก็ยังให้ข้อมูลอีกนะคะว่าพลซุ่มยิงทหารเขมร พร้อมระบุว่าฝึกเพื่อชาติและเพื่อป้องกันประชาชนและประเทศของเรา คลิปนี้ฝึกที่จังหวัดโพธิสัตว์ ทหารชุดนี้ไม่ได้ถูกส่งไปประจำการที่ป้อมบังเกอร์ที่อยู่ห่างจากภูมะเขือ หกร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร ตามที่บางเพจปั่นข่าวอยู่ในตอนนี้ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเคลียร์พื้นที่นะคะ เตรียมความพร้อมในจุดต่างๆ เพื่อที่จะรอการเปิดฉากรอบที่สอง เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเขมรเองก็น่าจะรู้นะคะว่าไม่สามารถพลาดได้อีกแล้ว ถ้าหากว่าจะเปิดฉากสู้กันจริงๆเนี่ยก็จะต้องเละกันไปข้างหนึ่งแน่ๆค่ะ และที่ทหารไทยเนี่ยน่าจะระวังให้ดีนั่นก็คือเรื่องของการลอบกัดแบบที่เขมรถนัดละค่ะแบบที่ทำกับเราที่ปราสาทตาควายนะคะ แอบเข้ามายึดก่อนวันเปิดฉากยิงหนึ่งวันค่ะ เพราะว่าทหารเขมรเนี่ยไม่ใช่ทหารมืออาชีพค่ะ ก็ไม่ได้มีเกียรติไม่ได้รักษาเกียรติศักดิ์ศรีอะไรใดๆนะคะ เลยเป็นสิ่งที่ทหารไทยเนี่ยแตกต่างกันออกไปจากทหารเขมรก็ตรงนี้ล่ะค่ะ